ดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ เป็นโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นดูในช่วงเวลาที่บอกนะ อ่า จะมีฟูลมูนอยู่ในเรือนของสังคมเพื่อนฝูงทางไกล มีโอกาสนะคะ ที่ถ้าคุณอยากจะไปเดินทางต่างประเทศทางไกล มีโอกาสทำได้นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้นะ ช่วงนี้ ถ้าหากว่าคุณอาจจะเหมือนมีแบบ ไปทำงานอะไร หรือมีกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัว ช่วงนี้อาจจะยุ่งเกี่ยวกับคนในครอบครัวเยอะนิดนึงนะคะ มีภาระหน้าที่ แต่เป็นก่อนหน้านี้นะ อืม ก่อนหน้านี้มีภาระหน้าที่ แต่เรื่องราวเกี่ยวกับการใช้เงิน หรือปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว ให้ระวังนะคะ เออ ให้ระวัง ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวหรือถ้า คนรักจะพาคนรักไปเจอครอบครัว การเดินทางอะไรพวกนี้ก็วางแผนดีๆหน่อยละกัน เพราะว่าดาวศุกร์ทำมุมไม่ดีอาจจะมีปัญหาอยู่ๆก็มีปัญหาจุกจิก มีปัญหาเออร์เจนในการเดินทางนะคะ ตัวถ้าในส่วนของเรื่องการงาน คนราศีพิจิกพยายามตั้งใจทำงานมากนะ มูทะลุพยายามทำ คาดหวังอะไรอาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะ การงาน รอให้เข้าประมาณปลายเดือนก่อนนะคะ เพราะว่าดาวพุธดาวอาทิตย์ทำมุมดีขึ้นนะ จริงๆก็ คือช่วงประมาณกลางเดือนน่ะ คุณจะรู้สึกแบบ เดี๋ยวก็จะทำมันนั่น เดี๋ยวก็จะทำมันนี้อย่างเงี้ย ความคิดมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบปุบปับ ไม่ค่อยนิ่ง ความคิดไม่ค่อยนิ่ง มันเลยทำให้การจัดการในส่วนของการทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ แต่ถ้ารอประมาณปลายปลายเดือน คุณจะนิ่งขึ้น คุณจะรู้สึกแบบว่าคิดอะไรแล้วแบบคิดได้ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นนะคะ และดาวเสาร์ว่าทำมุมดีกับดาวพฤหัสด้วย คือคุณจะรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันแบบเหมือนดีดนิ้วอ่ะ อืม ทำแล้วมันเฮ้ย ทำแล้วมันคล่องจัง หรือพูดคุยอะไรกับใครคู่สัญญาหรือแม้กระทั่งคนรัก ก็แบบพูดง่าย ไม่เหมือนตอนกลางเดือนเลย พูดไม่ง่ายเลย พูดยาก เข้าใจยาก คุยกับใครก็ยาก <laughs> ไม่มีใครเข้าใจเลย แถมโดนภาวะความกดดันอะไรบางอย่างอีก การเงินก็ติดขัด ต้องใช้เงินแต่ก็ยังมีเงินใช้ไม่พออะไรประมาณนี้นะคะ อืม เอ่อแต่ถ้าคุณมีผู้ใหญ่อืมถ้าคุณมีผู้ใหญ่หรือมีช่องทางเกี่ยวกับ ออนไลน์ หรือทำออนไลน์เกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสที่ถ้ากลุ่มของชาวราศีพิจิกนะช่องทางนี้จะทำให้เกิดผลของมันได้อย่างดีแต่ใส่ไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หน่อยนะคะการดูแล take care หรือไอเดียการแปลกใหม่ช่องทางตรงนี้นะมีโอกาสทำแล้วได้ดี แต่ช่วงแรกๆมันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเงินนะแต่มันมีโอกาสที่พอคุณใส่ไอเดียหรือ ใส่จุดตรงนี้เข้าไปมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และมันจะมีโอกาส ที่ทำให้มันมี มันมันเพิ่มโอกาสมันมีช่องทางไม่ว่าจะเป็นการค้าขายช่องทางสร้างตัวตนของตัวเองเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ตัวคุณก็จะมีความรู้สึก happy ความรู้สึกแบบสบายใจมากขึ้นด้วยนะคะ ระวังช่วงประมาณสิ้นเดือนหน่อยละกันระวังเรื่องระบบการไหลเวียนของร่างกายระบบเมตาบอลิซึมระบบอารมณ์นะ ช่วงปลายเดือนอารมณ์จะหงุดหงิดนิดนึงนะคะ ช่วงกลางกลางเดือนจะควบคุมอารมณ์ได้แต่ประมาณปลายเดือนระบบเมตาบอลิซึมหรือการไหลเวียนอะไรอย่างเงี้ย ภาวะเรื่องเกี่ยวกับการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยให้ระวังนิดนึงแล้วกันนะคะส่วนประมาณของสิ้นเดือนนะ